ที่ CDV เรารับผลิตกระเป๋าผ้าสปันบอนด์เคลือบ PP ในราคาโรงงาน พร้อมบริการออกแบบให้คำปรึกษาฟรี โดยทีมงานมืออาชีพ กระเป๋าผ้าสปันบอนด์เคลือบ PP คืออะไร หลายท่านคงเคยเห็นกระเป๋าผ้าหรือถุงผ้าชนิดนี้แล้ว แต่อาจจะยังไม่รู้จักชื่อของมันว่ามันคือกระเป๋าผ้าแบบไหนชนิดไหน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกระเป๋าผ้าชนิดนี้กัน กระเป๋าผ้าสปันบอนด์เคลือบ PP ก็คือกระเป๋าผ้าสปันบอนด์ที่เขาเรียกว่าผ้า non-woven ที่ผลิตขึ้นมาจากเม็ดพลาสติกที่ไม่ได้ผ่านการทอเหมือนผ้าทั่วๆไป โดยทั่วไปแล้วผ้าสปันบอนด์สามารถนำมาใช้กับหลายๆ วงการ เช่น ทางการแพทย์ที่เอามาใช้ทำแมส หรือผ้าปิดจมูกที่ใช้ป้องกันเชื้อโรค แต่วันนี้เราจะมาพูดในส่วนของการนำมาผลิตเป็นกระเป๋าผ้าสปันบอนด์เคลือบ PP คือการนำตัวผ้าสปันบอนด์มาผ่านกระบวนการพิมพ์ที่เรียกว่าระบบการพิมพ์กราเวีย หรือ gravure printing เสร็จแล้วเราจะนำมาเคลือบฟิล์ม ซึ่งจะมีอยู่ 2 ชนิดได้แก่แบบด้านและแบบเงา ข้อดีของกระเป๋าผ้าสปันบอนด์เคลือบ PP จะมีความทนทาน การใช้งานจะยาวนานกว่ากระเป๋าผ้าสปันบอนด์ทั่วไป มีความสวยงาม สามารถกำหนดสีและลวดลายบนกระเป๋าได้ไม่จำกัด ราคาถูก และมีความรวดเร็วในการผลิต ทำให้สามารถสั่งผลิตได้จำนวนมากในระยะเวลาที่ไม่นาน เราเป็นโรงงานผลิตกระเป๋าผ้าคุณภาพ บริการครบวงจรจากผู้เชี่ยวชาญด้านกระเป๋าผ้า โรงงานของเรามีประสบการณ์และความชำนาญในการผลิตถุงผ้ามามากกว่า 15 ปี หากท่านใดสนใจสั่งซื้อผ้าสปันบอนด์เคลือบ PP สามารถทักมาสอบถาม ขอดูตัวอย่างผลงาน และสามารถติดต่อเราได้ตามข้อมูลที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ